สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่พัทยานะคะ ที่หน้าห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาค่ะ ช่วงนี้นะคะที่พัทยานะคะจะมีเทศกาลว่าวค่ะ ค่ะ Kite on the Beach นะคะ จากวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แต่ปีนี้ด้วยพิษโควิดนะคะ ก็มี ผู้คนมาเที่ยวไม่เยอะนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศโดยทั่วๆไปค่ะ ผู้คนก็ไม่มากมายนะคะ ไม่มากมายเท่าใดนัก เป็นช่วงสงกรานต์ด้วยนะคะ ส่วนมากจะเป็นชาวไทยค่ะ ที่มาเที่ยวนะคะ นะคะ มีจำหน่ายว่าวด้วยนะคะ ว่าวลักษณะต่างๆนะคะ นี่ เยอะ นะคะ นี่นะคะ คือว่าวค่ะ เทศกาลว่าวพัทยานะคะ อันนี้อยู่ถนนเลียบชายหาดค่ะ อยู่ที่หน้าเอ่อห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยานะคะ โอ้ว่าวรูปต่างๆนะคะ เยอะเลยค่ะ ขายดีไหมคะ พอได้เนาะ ขายกี่วันแล้วคะเนี่ย กี่วันแล้วคะ สามสี่วันแล้วนะคะ ขายดีไหมคะ
ก็พอได้ครับ
พอได้
ถ้าวันไหนมีลมพอได้
วันไหนมีลมขายดีใช่ไหมคะ ช่วงนี้สงกรานต์ก็คงขายดีนะคะ ใช่ไหม
ครับ
โอเค ขายดี ขายดีค่ะ
ฝนก็ไม่ดีแล้ว
ฝนก็ไม่ดี
ครับถ้าเป็นฝนไม่ดี
อ๋อ อันนี้ทำเองหรือเปล่าคะ
ทำเองครับ
อ๋อว่าวทำเองโอ้
ครับทำเอง
ค่ะ ค่ะ โอ้ ขายดี ขายดีค่ะ
จ้าจ้า
ขายดี
สมพรปากเลยจ้า
โอ้ย สนุกสนานค่ะ วันนี้ลมดีด้วยนะคะ เหมาะสำหรับการที่จะเล่นว่าวค่ะ นะคะ ก็มีว่าวบางส่วนนะคะกำลังเล่นลมอยู่นะคะ หลังจากที่ซื้อมาแล้วพ่อค้าแม่ค้าที่ขายว่าวนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังเล่นกันอยู่ค่ะ โอ้สวยๆค่ะ มีว่าวรูปร่างต่างๆนะคะ เนี่ยเล่นลมอยู่ สวยงามค่ะ นะคะ เทศกาลว่าวนะคะที่ พัทยานะคะ ที่หน้าห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาค่ะ คนที่ซื้อว่าวมาแล้วนะคะ ในฝั่งนี้ก็ เริ่มเล่นกันนะคะ ก็มีว่าว หลากหลายนะคะ หลากหลายรูปแบบหลากหลาย สไตล์นะคะ กำลัง เล่นลมกันอยู่นะคะ วันนี้ลมดีค่ะ เหมาะสำหรับการเล่นว่าวนะคะ คนมาเที่ยวสงกรานต์นะคะ ก็พอสมควรแต่ไม่หนาหูหนาตามากนักนะคะ นี่นะคะ เชิญนะคะยังมีเวลาค่ะ ถึงวันที่สิบเก้านะคะ ถึงวันที่สิบเก้าเมษาค่ะ เทศกาลว่าวพัทยานะคะ ชอบไหมคะ
I like it. Thank you.
<laughs> สนุกสนาน เชิญนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เทศกาลว่าวพัทยาค่ะ มีจนถึงวันที่ สิบเก้าเมษายนนะคะ ที่ชายหาดพัทยาตรงข้ามกับ ห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาค่ะ เชิญนะคะ มาเล่นว่าวกันค่ะ